ลูกนอนตรงนั้นเนี่ย โอ้โห วันนี้นอนตรงนี้เลยจ้า ไหนขอดูที่นอนหน่อยสิจ้า เป็นยังไง พอดีไหม พอดีล็อกไหม ไหน ถอย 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 เออ ถอยไปให้แม่ดูสิ จ้า ไหนหนูนอนยังไงอะ ไหนดูดิ ไหน พอดีไหม ฮะ หนูนอนยังไง กิ๊ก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  อาจ้า ไหนนอนยังไง ไหนดูดิ นอนบนเบ้าว่ะ นอนมาดูดิ ไหน ไหนนอนตรงไหน <laughs> นอนตรงไหน ข้างล่างนั่นอะไรอ่ะ ใช่ป่ะลูก โอเค โอเค โอเคไหม นอนตรงนี้โอเคไหม ฮะ อ๋อ โอเค เหรอ จ้า นอนตรงนี้ สบายใจ ฮะ เอายังไง ฮะจ๊ะ จ๋า ครับ อ๋อ มีมด มด มด โอ้ มด เออ ไม่เป็นไรแล้ว ตัวเดียว ไม่กัดหรอก กัดก็ไม่ตายหรอก อาจ้า นอนตรงนี้ โอเค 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 นอนตรงนี้ <laughs> นอนซอกนี้ อาจารย์ นอนซอกนี้ นอนซอกนี้ เฮ้ย ศัตรูมาจะทำยังไงเนาะ ถอย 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 อาจารย์ ไม่ต้อง ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้อง ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กิ๊กกิ๊ก <laughs> ออกไปอย่างเร็วผู้บุกรุก กิ๊กกิ๊ก เจ้าโต จ้า จ้า มีผู้บุกรุก <laughs> กิ๊กกิ๊ก เขาก็มาอยากดูว่าหนูนอนไหนอะคืนนี้ อ่ะจ้าจ้า หนูนอนนี่ก็โอเค อ่ะจ้า ฮะ นอนไหน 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 เอาลงไป ครับ ครับ จุ๋ย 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 ลงไป ลงไป แม่จะปิดไฟแล้วลง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โอเค